วันนี้กูสวัสดีค่ะวันนี้ยิ้มหน้าวันนี้เมืกี้วันนี้ค่ะเพื่อนที่เดี๋ยวยิ้มใส่รูปไปด้วยกันไม่ไม่ไม่ต้องอ่ะเราไม่ต้องไม่ขอกอบรูปเอาให้น้องเป็นเวทใช่หรอพี่เห็นแถบมาแต่ว่าหนูก็เจอบ่อยนะคนเอารูปหนูไปใช้กดดักได้บ่อยพี่ตูนใจร้ายมากวันนี้ให้โอกาสน้องได้ยี่สิบก็พอ ดูสุดท้ายหนูไม่ทาอะไรไม่ได้แบบหนูมันมีหนักถึงขั้นที่แบบเัไม้ยิงเมื่อประมาณปีแล้วอ่ะมีคนที่เขาเป็นเหยื่อเขาทักมาหาหนูว่าน้องมีคนเอารูปน้องไปใช้เนี่ยพี่พี่แบบพี่เขาอ่ะเลิกจการที่มาขอสังคืนกับกับตัวจริงหนูอ่ะเออกไปแต่ที่พี่เขาโดนห่ะบที่เขา อะไรล่ะอะไรล่ะ your head. Dude, one has let enemy has been defeated. palm of my hand an ally has been yeah. defeated ha, ha, ha. Ha! Your tower has been destroyed ha! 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 Your team has destroyed a it's tower. Double kill ha! has so. been defeated. Your tower has been destroyed. Onslaught. ขอบคุณค่ะทุกคนที่มาตอบรีวิวพี่เมียพี่บ๊อบพอยท์ขอบคุณค่ะเรียกต่อาังเรียกดาบใส่ยออกมาแล้วน้องกู

Oh, An ally has been defeated. Ultimate. Shut down. Shut down. An enemy has been defeated. Defeated an enemy! Triple kill! i have got a one Watch your head! เนี่เล่นสลิมคุณอาพูดคุณรักเวียดนามในภาษาเวียดนามอ่าเกียวเวียดนามไม่ไม่ัยเวลาสวัสดีครับ The world but <c oughs>